สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เป็นเกม Path of Exile สอง เกมแนว Hack and Slash ที่น่าสนใจที่สุดในช่วงเวลานี้ เกมนี้กำลังจะเปิดให้เล่นในช่วง Early Access ในวันที่ เจ็ด ธันวาคมปีนี้นะครับ โดยการที่เราจะเข้าไปเล่นเนี่ย จะต้องทำการซื้อสิทธิ์ ราคาประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ บาท ซื้อได้ทาง Steam อันนี้คือราคาตัวที่ถูกที่สุดนะครับ หลังจากซื้อแล้วนอกจากได้นอกจากที่เราจะได้เข้าไปเล่นเกมในช่วง Early Access แล้ว เรายังจะได้เหรียญสำหรับใช้จ่ายใน Item Shop ของเกมนี้อีกด้วย และความน่าสนใจของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ Support ภาษาไทยครับ ก็คือมีทั้ง Subtitle ไทย แล้วก็ระบบเกมจะมีภาษาไทยทั้งหมดเลย ทำให้เราไม่ต้องงงว่า เอ๊ะ ไอตัวนี้มันยังไง เพราะว่าเกมเนี้ยความซับซ้อนมันสูงมากๆเลยครับ มาดูเรื่องราวก่อน เรื่องราวของภาคนี้มันจะมาจากลอร์ดแห่งออกแฮม เขานำพลังแห่งมนทินกลับมาใช้ใหม่ครับ แล้วก็คิดว่าจะควบคุมพลังนั้นได้ แต่ความจริงคือไม่นะครับ สุดท้ายเขาถูกเขาก็ถูกพลังนั้นครอบคุม ครอบงำ ทำให้โลกเนี่ยกลับมาโกลาหลหลังจากสงบสุขมานานกว่า ยี่สิบ ปี คนตายฟื้นคืนสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ ผู้ที่คัดค้านและไม่เห็นด้วยกับลอร์ดแห่งออกแฮมคนนี้จะโดนสังหารทั้งหมด นั่นคือจุดเริ่มต้นของเกม และก็นั่นแหละครับ ถ้าผมคาดไม่ผิดภาพที่เราเห็นต่อไปนี้ก็คือ ภาพการเลือกคลาสตัวละครของเราเอง เราเลือกอาชีพไหน อาชีพนั้นรอดครับ อาชีพไหนไม่โดนเลือก ก็น่าจะโดนแขวนคอไปนะ ตามภาพเลย มีอาชีพอะไรบ้างในช่วง Early Access อาชีพแรกก่อนละกัน มัง ใช้พลองเป็นอาวุธ โจมตีว่องไว เคลื่อนที่รวดเร็ว ใช้พลังของสามของธาตุทั้งสามได้ก็คือ สายฟ้า น้ำแข็ง และลม ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ควรใช้มันทั้งหมดเพื่อประสิทธิภาพในการต่อสู้ที่ดี และมี skill ให้เราเลือกใช้งานมากถึง ยี่สิบเอ็ด skill สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพที่สองได้ สองอาชีพคือ Invoker และ Acolyte of Chayula อาชีพที่สอง Warrior เน้น Impact แรงๆ ทุบพื้นดังๆ ตะโกนปลุกใจ เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับ skill ถัดไป สามารถใช้โล่ได้ ซึ่งบล็อกได้ทุกอย่างจากการโจมตีทางด้านหน้า บล็อกได้แม้กระทั่งเวท แต่ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามีเกจพลังบอกว่าเราบล็อกได้มากเท่าไหร่ ถ้าเกจเต็มบล็อกจะแตก แต่ยังมีการโจมตีบางอย่างที่เราไม่สามารถบล็อกได้ด้วย ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้จากท่าทางและเอฟเฟกต์การออก skill ของ monster อาชีพนี้มี skill ให้ลองมากถึง ยี่สิบ skill สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพที่สองได้ สองอาชีพคือ Titan และ Warbringer อาชีพที่สาม Ranger โจมตีระยะไกลด้วยธนู สามารถเดินไปแล้วก็ยิงไปได้ เพิ่มความคล่องตัวนะ อันนี้ดีเลย มี skill ธาตุสามนะครับ มีธนูธาตุสามแบบให้เลือกใช้ก็คือ สายฟ้า พิษ และน้ำแข็ง สายฟ้าเนี่ยจะเน้นทำ damage เด้งชิ่งไปมาตามเป้าหมาย สามารถช็อคศัตรูและตรึงศัตรูให้อยู่กับที่ได้นะครับ ส่วนน้ำแข็งจะเป็นลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรู รวมถึงแช่แข็งเป้าหมาย พิษ จะสร้างความเสียหายช้าๆ เป็นบริเวณกว้าง แล้วก็สามารถ เหมือนปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ต้นพิษลายไว้ที่พื้น ให้ศัตรูเดินเหยียบแล้วมันแตกระเบิดเป็นพิษกระจายออกมา สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพที่สองได้สองอาชีพคือ Dead Eye แล้วก็ Pathfinder อาชีพที่สี่ Mercenary Mercenary ใช้หน้าไม้เป็นอาวุธ จุดเด่นก็คือ มันยิงได้เหมือนปืนกลในยุคนี้เลยครับ มีแบบยิงกระจาย ยิงลูกระเบิด ยิงแบบไรเฟิล แล้วก็ยิงแบบ sniper rifle มีกระสุนหลายแบบให้เลือกใช้ตามสถานการณ์ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งเครื่องสนับสนุนการยิง ได้อีกด้วยนะ ถึงแม้ระยะจะไม่ไกล แต่มันก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจ หน้าไม้เนี่ยมี skill ให้เลือกใช้ ยี่สิบสอง skill สามารถเปลี่ยนอาชีพขั้นสองได้ สอง อาชีพคือ Witch Hunter และ Gemling Legionnaire อาชีพที่ห้า Witch ใช้สมุนในการรบ ส่วนตนเองนั่นแหละจะใช้ skill เวทสาย Chaos เพื่อ ลดทอนพลังของศัตรู หรือไม่ก็ใช้ skill สายกระดูกเพื่อจู่โจมเองเลยก็ได้ ซึ่งการที่เราจะมีสมุนได้มากน้อย แล้วก็มีคุณภาพเพียงใดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ skill แล้วก็ค่าสปิริตที่เรามีครับ ถ้าค่าสปิริตเรามีมาก เราก็เรียกสมุนสมุนออกมาได้มาก ส่วนสมุนเนี่ยก็จะมีคุณภาพแตกต่างกันไป ตัวที่มันเก่งมากๆก็จะว่าใช้ค่าสปิริตในการอัญเชิญมากหน่อย แต่ข้อดีก็คือหลังจากเราอัญเชิญมันมาแล้วเนี่ย ถ้ามันตายมันจะฟื้นขึ้นมาเองครับ เราไม่ต้องเรียกใหม่ มี skill ให้เลือกใช้งาน ยี่สิบห้า skill สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพที่ สอง ได้ สอง อาชีพคือ Blood Mage และ Infernalist อาชีพที่ หก Sorcerer จอมเวทที่ใช้ธาตุได้หลากหลาย สามารถเคลื่อนที่ไปและ cast skill ไปได้พร้อมๆกันนะครับ เวทหลักๆที่ใช้ก็คือสายฟ้า ไฟ และก็น้ำแข็ง สามารถ combo กันได้หลายๆอย่างนะ ดังภาพนี้ก็ยกตัวอย่างก็คือร่าย firewall ไว้แล้วก็ ร่ายเวท ที่เป็น projectile ของสายฟ้าออกไปเนี่ย เวทสายฟ้าก็จะถูกเคลือบด้วยไฟนะครับ พอไปทำ damage ก็จะเป็น ได้ทั้งสายฟ้าและไฟพร้อมๆกัน มี skill ให้เลือกใช้งาน ยี่สิบห้า skill สามารถเปลี่ยนอาชีพขั้น สอง ได้ สอง อาชีพคือ Storm Weaver และ Chronomancer เอาละครับ นี่คือ หก อาชีพที่มีให้เลือกเล่นในช่วง Early Access แต่ในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมีอาชีพให้เลือกเล่นมากถึง สิบสอง อาชีพ และแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นอาชีพขั้น สอง ได้ถึง สาม อาชีพ แปลว่าจะมีอาชีพทั้งหมด สามสิบหก อาชีพในเกม Path of Exile สอง นี้ ซึ่งมันเยอะมากๆ จน ทำให้เรามีคำถามในใจว่าเขาจะสามารถ balance ทุกอาชีพให้มันน่าเล่นเหมือนกันทุกอาชีพได้หรือเปล่า เพราะว่าบางเกมที่ทำมาเนี่ยมีอาชีพเยอะก็จริง แต่ก็มีอาชีพขยะซะเยอะ อาชีพ meta นี่ก็ อยู่กันไป อาชีพขยะคือไม่มีใครเล่นเลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ เกม Path of Exile สอง นะครับ คือรายละเอียดมันเยอะมากๆ แต่คลิปนี้เอาเป็น เนื้อเรื่องว่ามันเริ่มยังไง แล้วก็อาชีพที่น่าสนใจที่เราจะเล่นตอน Early Access นี้ละกัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปของเกมนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในอนาคตผมก็จะ stream เกมนี้ด้วย ยังไงก็ฝาก stream ด้วยแล้วกันนะครับ ก็น่าจะเป็นสายดึกเหมือนเดิมแหละ หลังสี่ทุ่มนะ ใครสนใจก็มาตามๆดูกันได้ ผมจะ ทำอย่างที่เคยทำนั่นแหละครับ พวกบิวพวกอะไรต่างๆ แล้วก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ ถ้างั้นก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ